พอดแคสต์ห้องเรียนเปลี่ยนได้ตอนที่สี่ Manipulatives เล่นอย่างไรให้ได้เรื่อง สวัสดีครับ อยู่กับอ้น Hack Yourself แล้วก็เช่นเคยนะครับ อาจารย์ดาวจาก Hack Yourself
สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้เรามี Special Guest นะครับ เป็น Phone In เข้ามานะครับ อาจารย์เชิดศักดิ์นะครับ ส่งเสียงหน่อยครับผม สวัสดีครับ ก็สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Manipulatives จริงก็เป็นหัวข้อที่ต่อยอดมาจาก คลิปที่ผ่านๆมาในเรื่องของ scaffolding ในเรื่องของเกมใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นจะมาขยายความเรื่องของ manipulatives อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นอยากขอ ให้อาจารย์ดาวกับอาจารย์เชิดช่วยอธิบายความหมายของ manipulatives ให้ ให้ฟังหน่อยครับว่ามันคืออะไร
อืมเชิญอาจารย์เชิดก่อนเลยค่ะ
นะครับผมตีความว่า manipulative เนี่ยมันก็คือ มันก็คือสื่อนะครับ การเรียนรู้แบบหนึ่งที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ สามารถที่จะขยับได้โยกย้ายได้นะครับ ซึ่งสื่อตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะถูกนำเสนอได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ไม่เพียงแค่อาจจะเป็นแค่ ไม่เพียงแค่จะเป็นวัตถุที่นักเรียนเห็นได้โยกได้ในชีวิตจริงนะครับ ในปัจจุบันก็อาจจะเป็นสื่อที่เป็นดิจิตอลก็ได้นะครับ
อืมค่ะจริงก็เห็นด้วยนะคะคำตอบก็คือ manipulative จริงๆเราก็เราก็แปลว่าว่ามันมันคือ learning tools นะคะ learning tools ก็หมายความว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งนั่นแหละค่ะที่ช่วยในการเรียนรู้ค่ะ
โอเคนะครับ ก็สำหรับผมผมขอเพิ่มเติมก็คือว่า อ่าหนึ่งก็คือว่ามันมันเป็นสื่อที่นักเรียนจับต้องเขาแสดงความคิด
ใช
และอยากจะโยกย้ายมัน
่
อยากจะจับกลุ่มมันอยากจะดึงมันออก
ใช่
คือเขาเขาดำเนินการกับมันได้เอาจริงๆเป็นรากศัพท์ของคำว่า
ถูกต้องค่ะ
manipulate ใช่ไหมครับ ก็คือว่าการการดำเนินการ
ค่ะ
มันอาจจะแตกต่างจากสื่อทั่วๆไปอย่างเช่น
เช่นวิดีโอรูปภาพอะไรเงี้ย
อ่าวิดีโอที่เราดูเฉยๆอะไรเงี้ยเด็กเด็กทำอะไรกับมันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันมีความพิเศษของคำว่า
อืมถูกต้อง
manipulative ก็คือว่าเด็กไปจัดการกับมันได้ก็คือมันเป็นสิ่งที่เด็กสามารถแสดงสิ่งที่เขาคิดอยู่หรือสิ่งที่เขาต้องการอยากให้มันเป็น แล้วก็
ค่ะ
ทำให้มันเป็นอย่างที่เขาต้องการได้
ค่ะ
แต่อย่างประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันมัน เขาจัดการมันโดยมีเป้าหมายในการจัดการ
ใช่ก็คือเป็นเป้าหมายที่ที่ครูสร้างขึ้นมาด้วยก็คือครูอยากจะใช้ตัวสื่อตัวเนี้ยสื่อที่จับต้องได้ตัวเนี้ยเพื่อจุดประสงค์ในการเรียนรู้อะไร
โอเคคราวนี้อยากอยากขอตัวอย่างได้ไหมครับจากอาจารย์ดาวจากกับอาจารย์เชิดว่า manipulative ที่อาจจะเคยใช้หรือว่าอยากจะยกตัวอย่างมาให้ผู้ฟังได้ ได้ลองเข้าใจภาพมากขึ้นว่าอะไรเรียกว่า
อืม
manipulative บ้าง
อืมเดี๋ยวเราขอเล่าอ่าตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะคะพอดีว่าพอดีมีหลานที่อยู่แบบไออยู่ในช่วงอายุแบบเจ็ดแปดขวบซึ่งกำลังเรียนเรื่องการหารอยู่นะคะแล้วก็เราก็เอาของง่ายๆในบ้านนะคะมีตะกร้าเอยมีผลไม้เล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นอ่าเหรียญช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้นะคะที่เขาที่เขามีที่เขาแบบเป็นขนมที่บ้านนะคะก็ให้เขาแบ่งกลุ่มง่ายๆเลยนะคะก็คือเอาเรียงตะกร้าไว้
อ่า ครับ
สองใบมีเหรียญช็อกโกแลตอยู่สิบอันแบ่งใส่เท่าๆกันสองตะกร้าซิเขาก็อาจจะแบ่งแล้วก็ก็มองด้วยตาแล้วเขาก็ตอบว่าเท่ากันแล้วโอเคแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เหมือนกับ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรมุ่งไปที่จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือชวนเขาคุยว่าเนี่ยเราแบ่งจากสิบเป็นสองกลุ่มเท่าๆกันแบ่งได้กลุ่มละห้าซึ่งมันก็คือความหมายของการหารนั่นเองค่ะ
โอเคถ้าผม recap ก็คือว่าเป้าหมายที่อาจารย์ดาวต้องการให้เด็กทำก็คือว่าให้เด็กเรียนรู้เรื่องการหาร
ค่ะใช
โดยเริ่มจากการที่ให้เขาลองแบ่งของจริงๆก่อนแล้วก็โยงมาให้เขาคิดเรื่องให้เห็นเรื่องของภาพของการแบ่งกลุ่มแล้วก็อธิบายเรื่องของการหาร
่ อืม ใช่ให้ให้เข้าใจความหมายของการหารจากการกระทำค่ะ
โอเคอาจารย์เชิดพอมีตัวอย่างไหมครับ
ทีนี้ก็ก็เป็นตัวอย่างการใช้ manipulative นะครับที่ที่ผมใช้ตอนที่ผมสอนนักเรียนชั้นม หนึ่ง อยู่ในเรื่องของการบวกการลบจำนวนเต็มนะครับ ก็จุดประสงค์นะครับที่ที่ใช้ manipulative ตัวนั้นเนี่ยเพราะว่าเราไปพบปัญหาบางอย่างในห้องเรียนนะครับก็คือว่าจากที่เราทราบกันอยู่ว่าในชั้นประถมเนี่ยนักเรียนเรียนเรื่องของการบวกการลบเฉพาะในส่วนของที่เป็นจำนวนเป็นบวกกับศูนย์ใช่ไหมครับทีนี้พอขึ้นมาม หนึ่งเนี่ยเขาก็มีการขยายขอบเขตของระบบจำนวนนะครับก็คือมีคำว่าจำนวนลบขึ้นมานะครับที่ปัญหาที่ผมเจอในห้องเรียนเนี่ยก็คือว่ามีนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของห้องเลยเนี่ยมีความเข้าใจว่าการบวกคือการเพิ่มอยู่ตลอดเวลา ผมนึกออกไหม
อืม
ครับ
อ่า concept หรือภาพของการบวกเนี่ยคือการเพิ่มขึ้นคือการเพิ่มขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราบวกตัวหนึ่งเป็นจำนวนเป็นบวกอีกตัวหนึ่งเป็นจำนวนเป็นลบเนี่ยค่ามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเสมอไปค่ามันลดลงถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ก็เลยเอาเอาตัว manipulative ตัวนี้ไปช่วยแก้ ความเข้าใจผิดตรงนี้หรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนของนักเรียนตรงนี้นะครับโดยการที่ผมก็สร้างเป็นเหมือนกับเป็นเบี้ยนะครับเป็นเบี้ยที่มีสองสีสีน้ำเงินกับสีแดงแต่แทนที่เราจะใช้แค่สีน้ำเงินกับสีแดงเราก็อาจจะมีผมก็เลยเป็นตัวภาพที่เป็นภาพที่สื่อถึงฝั่งหนึ่งเป็นเทวดาเป็นกองทัพของเทวดา
อืม
อีกฝั่งหนึ่งเป็นกองทัพของปีศาจก็เป็นภาพปีศาจลงไป
ครับ
นะครับทีนี้การบวกเนี่ยเราก็มีกฎมีกติกาว่า ปีศาจหนึ่งตัวกับฝั่งที่เป็นเทวดาหนึ่งตัวนี้มีพลังมีพลังเท่ากันนะเวลาที่มาต่อสู้กัน ก็จะหักล้างกันไปแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
อื ม
มันดูมี story
อ่านึกออกใช่ไหม
อืมอืม
อ่าต้องมีเราสร้าง story ให้เขาเพื่อที่จะชักจูงเขาหรือว่า engage เขาเนี่ยให้อยู่กับ manipulative ของเรา
อ๋อฮะ
อืมค่ะ
นะครับ อ่าแล้วเขาก็จะเห็นว่าเมื่อนะครับทำการบวกก็คือสมมติว่าเอาสองบวกกับลบสาม มันก็จะมีเทวดาอยู่สองตัวแล้วก็มีปีศาจอยู่สามตัวเวลามาสู้กันฝั่งไหนแพ้ฮะ
อืม
สองตัว
อะไรนะคะ
เทวดาสองตัวปีศาจสามตัว
ฟังไหนแพ้อาจารย์อ้น
ใช่
ปีศาจชนะว่าปีศาจเยอะกว่า
ใช่
อ๋อ
ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าเจ้าตัวปีศาจเนี่ยเป็นฝั่งที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตัวปีศาจเนี่ยเราก็ให้ความหมายของมันว่าตัวพี่ของปีศาจหนึ่งตัวเนี่ยก็มีค่าเท่ากับลบหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยให้เขาเนี่ยค่อยๆสร้างความเข้าใจหรือเปลี่ยนความคิดว่าการบวกกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมามาเพิ่มขึ้น
อืม
อืมอืมอืม
ของจำนวนเสมอไปอันนี้คือสิ่งที่ใช้ในห้องเรียนครับ
อืม
ก็เหมือนกับเอ่อสื่อที่อาจารย์เชิดใช้ manipulative ตัวเนี้ยก็ทำได้หลายอย่างเลยเนาะคือหนึ่งก็คือสร้างแนวคิดใหม่หรือว่า concept ใหม่เรียกเรียกได้ว่าเชื่อมโยง concept ใหม่ กับช่วยเหมือนกับ correct misconception ที่อาจที่ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยเนาะอืม
อ่า อ่าอ่า ครับผม ก็เท่าที่ฟัง
ใช่ครับแต่ว่าครับผม
เชิญครับเชิญ
ก็คืออยากจะเพิ่มนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัวตัวสื่อตัวนี้ตัว manipulative ตัวนี้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคิดมาแล้วนะครับอย่างที่อย่างที่อาจารย์ดาวได้ได้พอยต์มาเมื่อสักครู่แล้วว่าในการที่เราจะสร้างจะสร้าง manipulative อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะสร้างสื่ออะไรขึ้นมาสักอย่างนึงเนี่ยเราก็คิดก่อนว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับเจ้าสื่อการเรียนรู้หรือเจ้า manipulative ที่เรากำลังจะใช้กับเขา
อืม ครับผม
ซึ่งเด็กในยุคนี้เขาก็จะมีความคุ้นเคยกับการเล่นเกมกับการ เล่นบอร์ดเกมหรือดิจิตอลเกมใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าสื่อที่เป็นออกมาลักษณะของเกมมีการเล่าเรื่องอาจจะเข้าถึงเด็กแล้วก็
ครับ
อืม
ช่วยเขาให้ให้สร้างความเชื่อมโยงของแนวคิดได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับผมก็ฟังแล้วดูน่าสนใจนะครับของอาจารย์ดาวก็เป็นดูใช้สิ่งของรอบตัวเนาะใช้บริบทที่แบบบริบทในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยที่ให้เด็กได้ลองลองลองเล่นดูของอาจารย์เชิดศักดิ์ก็จะเป็นเหมือนกับว่ามี story นะครับให้เด็กให้เด็กลองสนุกแล้วก็ได้ได้แนวคิดไปกับมันด้วยแต่ว่าผมผมมีคำถามนิดนึงหลังจากการฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการแบ่งกลุ่มลงตะกร้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสู้ของปีศาจเนี่ยสมมติเด็กทำได้ อย่างที่เราต้องการอย่างเช่นปีศาจสามตัวสู้กับอัศวินสองตัวปีศาจเป็นคนชนะเหลือปีศาจอยู่ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพออาจารย์ดาวก็ให้เด็กแบ่งกลุ่มถ้าเด็กทำได้เด็กใช้สื่อเนี่ยทำสิ่งที่ต้องการให้เด็กทำได้แล้วแล้วมันหมายความว่าเด็กเขาพัฒนาแนวคิดทางคณิตศาสตร์แล้ว
อืม
เหรอครับ
อ๋ออันนี้ก็คืออยากให้แยกส่วนกันนะคะ สิ่งที่เรากำลังจะใช้สื่อมันนะคะในการเรียนรู้คือเรามองภาพทุกอย่างเป็นคอนกรีตอยู่นะคะคอนกรีตก็คืออ่าการที่มันมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เราสามารถเห็นมันได้ เรารู้สึก real กับมันอันนี้คือความคอนกรีตที่เกิดขึ้นจาก manipulative แต่ว่าจากคอนกรีตเนี่ยไปถึง abstract หรือว่าการสร้างแนวคิดเชิงนามธรรมที่ relate หรือว่าเชื่อมโยงกับคอนเซปต์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันยังมีจุดที่เราจะต้องเหมือนกับช่วย scaffold เขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
อย่างที่บอกว่าเด็กที่แบ่งกลุ่มได้แล้วอ่ะสิบหารสองได้ห้าหรือสิบห้าหารสามเท่ากับห้าคือมันไม่ได้เกิดขึ้นจากจากการเล่นอย่างเดียวหมายถึงว่าหรือจากการการการเขาเรียกว่าการกระทำกับสื่ออย่างเดียว เด็กบางคนสามารถสามารถแบ่งของยี่สิบอย่างลงในตะกร้าสี่อันได้อย่างคล่องแคล่วเลยแต่ทำยี่สิบหารสี่
ครับ ไม่ได้
เท่ากับเท่าไหร่ไม่ได้ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่จะต้องช่วย scaffold เขาก็คือช่วยทำให้ความหมายของการเล่นกับสื่อนะคะมันถูกเชื่อมโยงไปที่ abstract thinking ด้วย หรือว่าแนวคิดเชิงนามธรรมด้วย เพราะฉะนั้นหลังจากเล่นแล้วอาจจะมีการตั้งคำถามเป็นการช่วย หรือถ้าอยู่ในห้องเรียนก็อาจจะมีแบบฝึกหัดเพื่อที่จะช่วยเชื่อมสื่อตรงนี้ให้มันมีมีนัยยะมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่เราทำได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์อ้นถามเลย มันไม่ใช่ว่าการเล่นจบแล้ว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  imply ไปถึง successful ในในความคิดทางคณิตศาสตร์เลย มันอาจจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นครูจะต้องคอยมองคอยสำรวจแล้วก็คอยตรวจสอบด้วยค่ะ
ครับผมอาจารย์เชี่ยวสารครับ
ใช่ครับประเด็นนี้ประเด็นนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ดาวอย่างยิ่งเลยนะครับประเด็นหนึ่งก็คือว่าคุณครูเนี่ย หลังจากที่ใช้ manipulative ไปแล้วนะครับคุณครูอาจที่จะ confirm นะครับกับตัวเองว่านักเรียนเนี่ย achieve สิ่งที่คุณครูตั้งเอาไว้หรือเปล่าการเรียนรู้สิ่งในจุดประสงค์นั้นๆหรือเปล่าโดยการอาจจะลองเปลี่ยนบริบทของคำถามหรือว่าสถานการณ์นะครับแล้วถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยยังคงใช้แนวคิดที่คุณครูคาดหวังนะครับในชั้นเรียนนั้นๆเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาในบริบทที่แตกต่างได้นะครับหรือว่าในใน representation อื่นที่มันแตกต่างได้นั่นก็หมายความว่านักเรียนเนี่ยสามารถจะสร้างแนวคิดทางคณิตศาสตร์ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยยังคงมีอุปสรรคหรือว่ายังยังทำไอ้บริบทเดิมได้แต่เมื่อเปลี่ยนคำถามไปแล้วเด็กทำไม่ได้นั่นก็หมายความว่าตัว
อืม
manipulative ของเราเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีประสิทธิภาพและในการที่ทำให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ
ครับผมอันนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นแนวคิดที่ว่าเล่นอย่างไรให้ให้ได้เรื่องเนาะก็คือว่า
อืม อืม
อ่าอาจอาจจะไม่ใช่แค่ดูแค่ว่าเด็กเล่นแล้วเด็กเด็กทำตามเราต้องการได้หรือเปล่าแต่ว่าเราต้องดูว่าเด็กเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในบริบทอื่นๆได้หรือเปล่า
ใช่
ซึ่งจริงๆในการสอนในการสอนหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แค่ manipulative เดียวเนาะ
อืม
จริงๆอาจจริงๆอาจจะแบบว่าถ้าเกิดมีหลายๆ manipulatives แต่ว่ามันมันโฟกัส on แนวอยู่บนแนวคิดเดียวกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กเออ
อืม
สร้างความเป็นนามธรรมของ เกิดขึ้นแล้วก็สร้างเป็นแนวคิดที่มันเกิดขึ้นได้ด้วย
ค่ะจริงๆอยากจะอยากจะไฮไลท์สิ่งที่อาจารย์เชิดพูดเมื่อกี้นะคะพอดีชอบมากเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นคำพูดที่ที่ควรจะไฮไลท์
อ่า
<laughs> ก็คืออาจารย์เชิดแบบให้แนวคิดในการตรวจสอบว่าการเล่น manipulative ของเด็กๆอะมัน successful หรือยังด้วยการลองเปลี่ยนโจทย์ดูเออค่ะแล้วก็แต่แต่แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมถ้าเขาอ่ะสามารถทำได้ในโจทย์ที่ใกล้เคียงกันนั่นก็หมายความว่าการเล่นน่ะมันเริ่มจะเขาเรียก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 ว่าจัดระบบความคิดให้มันเข้าที่เข้าทางแล้ว
อ่า ครับ
เราก็ลองตรวจสอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งจริงๆตัวเนี้ยอ่าอยากจะให้ให้ขีดเส้นใต้ไว้ว่าเออ
ครับ ขีดเส้นใต้ไว้เลย
ว่าว่าครูควรจะทำทุกครั้งเวลาให้เด็กเล่นอะไรก็คือลองเปลี่ยนโจทย์หรือว่าเปลี่ยนบริบทดูเพื่อเป็นการตรวจสอบสื่อของเราด้วยนะคะ
คือเล่นอย่างไรให้เรื่องก็คือว่าเล่นไปในหลากหลายบริบทก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับโดยใช้แนวคิดนั้นขึ้นมาใช้แล้วสุดท้ายเนี่ย
ใช่
สิ่งที่สำคัญคือไปสู่โลกของความเป็นคณิตศาสตร์ละใช่ไหมที่ต้องการให้เด็กเอาความรู้เนี่ยไปใช้ด้วยอาจจะเป็นในเรื่องของเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แล้วเด็กสามารถอย่างเช่นอ่ายี่สิบหารห้าแล้วเด็กทำได้เป็นต้นนะครับสำหรับของตัวอย่างของจันเชอร์ก็จะเป็นเหมือนกับอ่าสาม สามลบสี่แล้วเด็กก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเด็ก เล่นผ่าน manipulative แล้วก็นำแล้วก็เกิดแนวคิดทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับก็ ครับผมสุดท้ายมีอะไรฝากไหมครับ อะไรทิ้งท้ายไว้ไหมครับ
เงียบเลย
อ่าเชิญเชิญดาวก่อน
ก็ก็ทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของการออกแบบแล้วกันเนาะมันไหนๆเราพูดเรื่อง manipulative แล้วเราพูดถึงสิ่งของหรือของรอบตัวที่เราเอามาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เด็กโดยที่เด็กได้ได้ลงมือจับสิ่งของประกอบกับสื่อสารความคิดของตัวเองเขาเรียกว่าเป็น thinking representation ในรูปแบบหนึ่งนะคะก็ อยากจะฝากในเรื่องของการออกแบบว่า ทุกๆครั้งเลยคือเราออกแบบอะไรให้เด็กคนใช้ก็คือเด็กนะคะมันก็จะต้องมีการเทสกับ user ก็คือเด็กนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น เลยอยากจะให้ในทุกๆครั้งที่เราออกแบบสื่อ แม้เราจะคิดว่าเอ้ยสื่อมันตรงตัวมากเลยบวกลบง่ายมากหรือว่าการแบ่งของมันก็มีตะกร้าวางเรียงไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเรามองใน perspective ของผู้ใหญ่นะคะก็ก็อยากจะให้มีการลองในหลายๆแบบเหมือนที่อาจารย์อ้นบอกว่าว่าเราสามารถใช้สื่อหลายๆอันเพื่อที่จะสื่อสารแนวคิดเดียวกันได้นะคะแต่ว่า user ก็คือเด็กก็คืออยากจะให้กลับไปลองเทสกับเด็กดูแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วผมผมอ่าขอขีดเส้นมาเตือนคุณจันดาวเหมือนกันก็คือว่า
<laughs> คิด
คือคือเราเราอย่าคาดหวังด้วยความคาดหวังของผู้ใหญ่เนาะว่าถ้าผู้ใหญ่ทำอันนี้ได้แล้ว
อ่าฮะ
แล้วผู้ใหญ่ก็จะเชื่อมโยงได้แต่เด็กอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงได้อย่างที่ผู้ใหญ่ทำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองให้เขาเห็นหลายๆบริบทนะครับอาจารย์เชิดให้ยี่สิบวินาทีครับทิ้งท้ายหน่อย
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็จะให้ให้ข้อสังเกตนะครับในการที่เราจะใช้ manipulative ในในชั้นเรียนคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับว่าผมมองว่ามีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆที่คุณครูจะต้องคำนึงนะครับหนึ่งเลยก็คือว่าลักษณะของ manipulative ที่คุณครูจะใช้นะครับฟีเจอร์ไหนของ manipulative ที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นชัดๆคุณครูต้องคอยสิ่งนั้นให้ชัดในตัวของสื่อเองนะครับอันประเด็นที่สองก็คือวิธีการใช้ manipulative นะครับก็คือว่า manipulative เฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ในสิ่งที่คุณครูคาดหวังได้แต่เพียงอย่างเดียวแต่วิธีการที่คุณครูจะนำไปใช้นะครับอย่างเช่นการสร้างสตอรี่กับมันการตั้งกฎกติกานะครับการให้คำแนะนำในการใช้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คุณครูจะต้องคำนึงถึงถ้าให้มากไปมันก็เหมือนกับเป็นเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยถ้าให้น้อยไปนักเรียนก็อาจจะใช้เวลานานเกินไปที่จะสร้าง concept หรือสิ่งที่ครูจะคาดหวังได้ครับ
ครับผมจริงๆนี่มันเป็น มันเป็นอะไรที่มันเป็นศิลปะเหมือนกันเนาะคือการ balance ระหว่างอ่าเรื่องราวกับ กับอะไรที่เป็นคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยว่าครูครูต้องหาจุดจุด balance ตรงนั้นให้เจอซึ่งผมคิดว่าถ้าเราอ่าลองเอาไปใช้นะครับลองตระหนักว่าเออลองสังเกตเด็กว่าเราให้แบบนี้ไปแล้วเด็กสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในบริบทอื่นๆได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรา มั่นใจได้ว่าเด็กเรียนรู้ได้จาก manipulatives หรือว่าสื่อที่เราใส่ไปในห้องเรียนนะครับสำหรับ podcast ตอนที่สี่ ห้องเรียนเปลี่ยนได้ตอนเล่นอย่างไรให้ได้เรื่องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ